ทุกคนเราอยู่ที่สถานีบางพลูไปวัดสวนแก้วมานะฮะแล้วก็ไปวัด ประชารังสรรค์มาทุกคนจ้ะอันนี้วัดบางไผ่ นะฮะเป็นครั้งแรกที่เรานั่งสายสีม่วงมาโซนนี้ แล้วก็ตรงนี้จะมีสถานีบางรักใหญ่อันนี้น่าไปค่ะนะฮะแล้วก็ อยากจะบอกว่าตรงนี้จริงๆมันมีร้านขนมจีน แต่เราไม่อยากจะไปเอ่ยถึง เพราะว่าผู้จัดการบริการแปลกๆค่ะเขาไม่ต้อนรับค่ะเพราะว่าช่องของเราเป็นช่องเล็กๆกับ YouTube อ่ะเขาก็จะแบบทำเป็นเชิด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 อะไรประมาณนี้เราก็เลยไม่เข้าดีกว่า ไม่บอกต่อไม่บอกต่อ แล้วก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือตรงแถว แถวสวนแก้วอันนั้นก็อร่อยแต่เจ้าหน้าที่บริการไม่น่ารักค่ะแสดงปฏิกิริยาแบบไม่มีมารยาทไร้การศึกษามากอันนั้นอร่อยแต่ว่าเจ้าหน้าที่บริการไม่ดีเป็นผู้ชายตัวเตี้ยๆล่ำๆค่ะ เราก็เลยแบบผิดหวังมาก ก็เลย ไม่แนะนำค่ะรสชาติดีบริการดีเจ้าของดีแต่ พนักงานไม่ดีก็ไม่ต้องไปเหยียบค่ะทุกคนต่อไปนี้นะฮะ นี่ฮะสายสีม่วงทุกคนเรากำลังกลับไปบางซ่อนก่อนเพื่อจะต่อสายสีแดงไปรังสิตค่ะไปธุระที่รังสิตทุกคน นะฮะ นี่ฮะเรากำลัง อ๋อนี่ไงเขาจะเขียนว่าไปคลองบางใหญ่ซ้าย จะเป็น ฝั่งซ้ายไปเตาปูนฝั่งขวาแสดงว่าเราต้องไปฝั่งขวาทุกคนเพราะว่า เราไปตรงนี้ฮะ ไปเตาปูนถูกไหมฮะเราอยู่ตรงนี้เราขับย้อนมานี่ฮะ เราขับย้อนมาบางพลูบางรักใหญ่ แล้วก็บางรักน้อยไทรม้าบางกระสอศูนย์ราชการแล้วก็วงสว่างบางซ่อนลงบางซ่อน นะครับแต่ถ้าเกิดเราไปบางพลูอีก3สถานีก็สู่สายคลองบางไผ่ซึ่งเราไม่เคยไปตรงแถวนั้นเลย นะคะ นี่เป็นช่องของเรานะฮะ ฉะนั้นเนี่ยเวลาเราไปทานอะไร ไปร้านไหน ถ้าเกิดพนักงานมีมารยาทเนี่ยเขาจะแบบ ไม่ต้องมาสารแหน่ฮะ แหมทำมาเป็นช่องชื่ออะไรอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยอยากจะรู้ขึ้นมานะฮะนี่ วัดสวยไหมเหมือนวัดพระแก้วเลย ก็เลยด่ามันไปฮะว่าทุเรศจะมาสอบถามอะไรฉันจะเป็นแค่พนักงานเสิร์ฟแล้วทำท่ามองแบบว่าเหมือนเราเนี่ย ช่องของเราแบบไม่ได้ใหญ่โตไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรประมาณนี้แต่เจ้าของเขาดีฮะเจ้าของดีร้านอาหารอร่อยแต่ลูกน้องทำเสีย นะฮะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่แถวแถววัดสวนแก้วฮะทุกคนอร่อยมากนะก๋วยเตี๋ยวเรือเขาดีมาก แต่ถ้าเกิดพนักงานแย่ก็ไม่ไหวฮะถือว่าไม่มีมารยาท ต้องบอกต่อฮะ เดี๋ยวเราจะ ให้มันมีวัดเยอะมากเหมือนวัดพม่าเลยอะตรงนั้นนะเจดีย์เหมือนวัดพม่า เห็นไหมทุกคน นั่นน่ะเหมือนวัดพม่าเลยแต่นี่เหมือนวัดพระแก้วเรียกว่าวัดบางไผ่ อะไรนั่นน่ะหลังคาอะไรทุกคนดูสิ หลังคาบ้านเหรอนั่นน่ะทำไมเยอะมาก มาผุดอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ เป็นคาเฟ่ ที่เราตรงไปวัดสวนแก้ว แล้วก็วัดประชารังสรรค์นะฮะตรงเส้นนี้เลย แล้วก็มันมีขนมจีนนะตลาดแยกคลองบางพลูแยกบางพลูตรงนี้ฮะตลาด แล้วก็ขนมจีนตรงนี้เป็นแบบแนวแบบว่า เป็นดาวตลกชื่อดังมาเปิดนะฮะ แต่เจ้าหน้าที่เขาหยิ่งก็เลยแบบไม่สนใจค่ะ ปล่อยมันไปหยิ่งนะก็ไม่ต้องไปเข้าร้านมัน โกรธนะฮะร้านไหนหยิ่งเราจะไม่บอกต่อ นี่ฮะถนนที่ไปวัดสวนแก้ว เดี๋ยววันจันทร์จริงๆเรามีนัดนะ แต่บังเอิญต้องเดินทางไปลำปางค่ะทุกคน ไปลำปางเรามาดูกันนะ ว่าไปนอนโรงแรมอะไรไปกินที่ไหนนอนเป็นยังไงบ้างนะฮะ แล้วก็วันอังคารก็จะถึงลำปางประมาณตี 2:30แล้วก็พุธพฤหัสศุกร์อยู่ที่นั่นแล้วก็กลับกรุงเทพมาสอนต่อ นะฮะก็เลยต้องวางแผนดีๆค่ะ นัดกับกิ๊กกับกั๊กเอาไว้ก็ต้องเลื่อนค่ะทุกคน มาแล้วรถไฟ ไปเตาปูน แต่เราลงที่บางซ่อนครั้งแรกที่ลงบางซ่อน ปกติจะลงที่บางซื่อที่มีโจรเยอะๆขโมยที่ชาร์จแบตเราไปอะค่ะจำได้ไหม วางเอาไว้ดึงเอามือถือออกไปเล่น TikTok ปรากฏทิ้งสายชาร์จคุณภาพเอาไว้ ปรากฏว่ามันขโมยไปเลย ต้องระวังว่าเราอยู่กับโจรนะฮะทุกคนประตูเปิดให้เราเข้าแล้วจ้ะ
Mind the gap between train and platform. Thank you. สถานีต่อไป สถานีบางรักใหญ่ Next station บางรักใหญ่
บรรยากาศดีมากเลยทุกคน สถานีต่อไปบางรักใหญ่จากทุกคนจากครั้งแรกนะฮะ ที่เราจะได้สัมผัสบรรยากาศรถไฟฟ้าสายสีม่วง
สถานีบางรักใหญ่ บางรักใหญ่
มีสวนกล้วยด้วยสวนกล้วย
ขณะก้าวลงจากรถ
ว้ายมีมะพร้าวด้วยทุกคน
บางรักใหญ่ Station. Please mind the gap between train and platform. Thank you. บางรักน้อยท่าอิฐโปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวลงจากรถ ขอบคุณค่ะ บางรักน้อยท่าอิฐ Station. Please mind the gap between train and platform. Thank you.